ลีเบอร์เจอเพื่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์เซนต์ปอลฉะเชิงเทรานะครับผม ก็มีโบสถ์เก่าอยู่ตรงนี้ก็เลย แวะมาดูนะครับผม
ความบังเอิญคือคำที่เราไว้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถหาเหตุผลได้ แต่ผมเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญหากแต่เป็นการดลใจของพระเจ้าในชีวิตของเรา และนี่เป็นอีกครั้งที่พระเจ้าทรงนำให้ได้มาเยี่ยมเยียนศึกษาประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมของชุมชนคาทอลิกแห่งแรกในลุ่มแม่น้ำบางปะกง โบสถ์เก่าวัดเซนต์ปอลแปดริ้วเป็นวัดคาทอลิกแห่งแรกในลุ่มแม่น้ำบางปะกง อยู่ห่างจากตัวเมืองฉะเชิงเทราประมาณ สาม กิโลเมตร ลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นรูปแบบโกธิกผสมโรมัน โดยมีกรวยทั้งสองข้างที่หลังคาด้านหน้า ส่วนประตูและหน้าต่างเป็นวงโค้ง ผนังเป็นแบบผนังรับน้ำหนักอาคาร wall bearing ผังพื้นของโบสถ์เป็นรูปไม้กางเขน ซึ่งเรียกว่าบาซิลิก ประตูด้านหน้าของโบสถ์หันหน้าเข้าหาแม่น้ำบางปะกง และสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างโดยช่างชาวจีน เนื่องจากว่าบริเวณเหนือประตูมีตัวอักษรจีนซึ่งอ่านว่าเทียนจู้ซึ่งกึ่ง เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าบ้านของพระเจ้า โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์หลังที่สามของวัด ทำพิธีมหาบูชามิสซาครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยสิบหก ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการฉลองวัดเซนต์ปอลอายุครบร้อยปีเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ขณะเดียวกันก็มีโครงการสร้างโบสถ์ใหม่ จึงได้ทำการรื้อถอนโบสถ์หลังเก่า แต่ไม่สามารถรื้อถอนผนังด้านหน้าของโบสถ์ได้ ปัจจุบันทางวัดเซนต์ปอลจึงเก็บรักษาผนังด้านหน้าของโบสถ์หลังเก่าไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ ชุมชนของวัดเซนต์ปอลเป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ของการตั้งถิ่นฐาน โดยมีบาทหลวงชาวฝรั่งเศสเป็นผู้ก่อตั้งวัดและชุมชน มีกลุ่มชนชาวจีนอพยพเป็นลูกวัด
เพื่อนมาหาเต็มเลยเบอร์ มีเพื่อนมาหาสองตัวเลย ไงลูก โอ้ยมาหาแล้วอะสร้างคอนเทนต์แล้ว หาไงนมแดง เงายามายังไงรถมานะ มาแล้วมาแล้วมันมามาแล้วกระดิ่งหางใหญ่เลยอะ โอ้ยกระดิ่งหางใหญ่เลยอะฮะ มันจะงาบเหรอมันจะงาบเหรอตอนเนี้ยโอ้ยมันมาจากไหนเนี่ยมาต้อนรับเหรอ มาต้อนรับมาดมใหญ่เลยโอ้ย มาต้อนรับเหรอมาหาเพื่อนเหรอ โอ้ยเพื่อนมีใครคุมไม่รู้ กลัวกลัว มาตกขังตกกลัวกลัวเรานึกว่านักท่องเที่ยวมีของกินไง ยังไงลูก นักท่องเที่ยวต้องมีของกินใช่ไหม
คนเลี้ยงดูเหรอ
โอ้ยมันนางแง่มือหรือเปล่านะ
เธอไปนะ
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันทันรู้จักกันเหรอรู้จักกันเหรอ โอ้ยรู้จักกันเหรอ เออหมาโบสถ์ไงหมาอยู่โบสถ์ไง ใช่ไหมหมาโบสถ์โอ้ย หมาโบสถ์นะ เอาไงคะชื่ออะไรครับนมแดงป่ะเฮ้ยยับดินด้วยเหรอ อายักขี้ฉุดเลยหาอาหารซะแล้ว ไงลูก อย่าลูกได้ออกช่อง Big Boy เจ็ดเจ็ด นะลูก อย่าลืมมาชมนะลูกนะ เฮ้ย มีเพื่อนมาด้วยนะ อุ้ย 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 อุ้ย
เราคือแม่หมา
แม่หมาวันนี้คือแม่หมามาอุ้ย น่ารักที่สุดเลย มาต้อนรับแขกดีจังเลยครับ อุ้ยอุ้ยจุ๊บปากเลยจุ๊บปาก อุ้ยนั่นเพื่อนเพื่อนเพื่อน
หาเขานะจะไม่ต้องไปหาเขานะไม่ต้อง
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
กลัวเธอเธอก็กลัวเรา ว้าย โอ๊ย
อุ้ยกระโดดแล้วกระโดดใส่แล้วสุดยอดครับโอ้ยจุ๊บจุ๊บปากจุ๊บปาก เฮ้ย ลีเบอร์พาเที่ยวมาเจอเพื่อนเลยนะเนี่ย โอ้ย มากันใหญ่เลยโอ้ยจะกลับพากลับบ้านด้วยมันฮะ มันสนิทกันเหลือเกินเนี่ยที่บ้านยิ่งขาดหมาสุขภาพแข็งแรงอยู่มีแต่หมาอ้วน ไอหมามันจะกล้าไหม นี่กระเบอร์กระเบอร์
สวัสดีค่ะ วันนี้ลีเบอร์พาเที่ยวกับ Coffee Chitchat จะพามาเที่ยวคาเฟ่ที่ฉะเชิงเทรานะจ๊ะ
คาเฟ่นี้ชื่อ Rosetta Roastery Special Coffee อยู่บนถนน สามหกห้า หรือถนนเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทรา คาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่กาแฟพิเศษ วันนี้ถือโอกาสพาลีเบอร์มาเที่ยวด้วย ก็เลยแวะมาครับ ในภาพบาริสต้าก็กำลังเทนมอยู่นะครับ ร้านนี้มีรางวัลการันตีนะครับว่าเทลาเต้อาร์ตระดับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองนี่ครับผม พิกโกโล latte เมล็ดบราซิล โห อร่อย มีความเข้มๆหน่อย เหมือนบราซิลทั่วไปแต่ว่ามีความแหลม แหลมแล้วก็ ขมนิดนึง ดีครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป็น เค้กที่สั่งมา ทาร์ตสตรอเบอรี่ ชิมครีมอ่ะ นี่ครีมปกติ มันเป็นอย่างนี้นะ อร่อย ข้างในเป็นครีม ดูครับ section ให้ดู ครีมแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ นี่นี่อะไรนะ ไส้ แล้วก็ทาร์ตโอเค
นี่ว่ากินแล้ว หุยยังกินจะจอบะยี่
ทำคอนเทนต์ ลีเบอร์กินใหญ่เลย อุ้ย ลีเบอร์มีชุดด้วยเหรอเฮ้ย ไปเข้าชุดกับแม่เลยนะนะ มาชมบรรยากาศการทำงานของบาริสต้ากันครับ ทางร้านก็มีเครื่องคั่วกาแฟขนาดใหญ่ด้วยนะครับ มาชมการคั่วกาแฟกัน โอ้ เมล็ดกาแฟที่คั่วเทออกมาแล้ว ควันโขมงเลย ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ใครผ่านมาก็ลองมาชิมกันได้นะครับ Rosetta ฉะเชิงเทราครับ มุ่งหน้าสู่ สองพัน Subscribe ขอเชิญเพื่อนๆมาช่วยกันกด Subscribe ช่อง Big Boy 77 ครับ